ใครเป็นเจ้าของ Pop Mart แล้วเขารวยแค่ไหนอะเรื่องเริ่มต้นเมื่อปี 2010 ครับ เด็กหนุ่มจีนอายุ 23 เพิ่งเรียนจบมาทำงานออฟฟิศใหม่ๆ บังเอิญไปเที่ยวฮ่องกงแล้วเจอกับร้านขายของไลฟ์สไตล์น่ารักน่ารักแบบเนี้ย เห็นว่าธุรกิจนี้น่าจะแจ่มแมวก็เลยลองมาเปิดที่จีนบ้างในชื่อ Pop Mart ตอนแรกก็ขายของเป็นร้อยๆอย่าง แต่เปิดได้ 4 ปีครับก็เจอปัญหา ทั้งของเยอะจัดการลำบากผลิตมาค้างสต็อก แล้วก็ขายไม่ออกเขาเลยวิเคราะห์ข้อมูลเจอสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ในของหลายร้อยอย่างนั้นน่ะของที่ขายดีที่สุดก็คือกล่องสุ่ม แต่เพื่อให้มันโดดเด่นกว่าเจ้าอื่น เราก็ต้องทำคอลเลกชันที่เจ้าอื่นไม่มี ด้วยการไป collab กับศิลปินสร้าง art toy แบบที่หาได้จาก Pop Mart เท่านั้น แล้วก็ใช้กลยุทธ์ทางจิตวิทยาด้วยคำว่า Limited กระตุ้นให้คนอยากซื้อ แถมด้วยการใส่ตัว Secret ที่ใครอยากได้ก็ต้องซื้อซื้อซื้อจนกว่าจะหาเจอ เพิ่มความต้องการขึ้นไปอีก โดยเฉพาะในปี 2024 ที่ผ่านมาเกิดกระแส Pop Mart บูมไปทั่วโลกทั้งชุดที่ขายดีอยู่แล้วอย่าง Molly Crybaby ไปจนถึงลาบูบูที่พุ่งแรง แล้วพอเป็นกระแสนะครับคนดังๆก็เริ่มอยากได้ด้วย อย่างเช่นพอลิซ่าถือลาบูบูที่ดังอยู่แล้ว กลายเป็นว่ายิ่งดังขึ้นไปอีกทำให้คนทั่วไปก็อยากได้มากขึ้นก็ยิ่งขาดตลาดไปกว่าเดิม ในส่วนของหุ้น Pop Mart บริษัทเขาเข้าตลาดหุ้นฮ่องกงในปี 2020 ใช่ ปี 2020 เจอทั้งตลาดหุ้นตกปัญหาเศรษฐกิจในจีน หรือการควบคุมกล่องสุ่มทำให้รายได้สะดุดราคาหุ้นก็ร่วงหนักลงไป 2 ปีเกือบลบ 80%เรียกได้ว่าเกือบจะหลับแต่ก็กลับมาได้ เพราะหลังจากนั้นทั้งยอดขายและกำไรก็ทำสถิติสูงสุดราคาหุ้นก็เลยพุ่งจนมูลค่าบริษัททะลุ 6 แสนล้านบาทไปแล้ว แล้วก็ทำให้หวางหนิงคนนี้แหละที่เป็นเจ้าของมีทรัพย์สินถึง 280,000 ล้านบาท ซึ่งที่ผ่านมาคนไทยที่อยากลงทุนในหุ้น Pop Mart ก็ต้องไปลงทุนกันที่ตลาดหุ้นฮ่องกง แต่ตอนนี้ Krungthai กำลังจะออก DR เพิ่มให้ลงทุนหุ้นต่างประเทศสะดวกขึ้น ไม่ใช่แค่ Pop Mart เท่านั้นแต่ยังมีอีกหลายบริษัทใหญ่ของจีน ทั้ง JD Trip เมถวน และก็หนงฝูสปริง ซึ่งอย่างที่เคยเล่าว่า DR เปรียบเสมือนการลงทุนในหลักทรัพย์ต่างประเทศโดยตรง แต่เราสามารถซื้อขายผ่านตลาดหุ้นไทย ค่าธรรมเนียมแบบหุ้นไทย และก็ไม่มีภาษีบนกำไรส่วนต่างเหมือนหุ้นไทย ไปจนถึงมีสิทธิ์ได้รับปันผลเสมือนกับการถือหุ้นจริงตามสัดส่วน DR ที่เราถืออยู่แต่ยังไงก็อย่าลืมเรื่องความเสี่ยงต่างๆ ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ด้วยนะ อย่างในส่วนของ Pop Mart เองเนี่ยก็มีหลายคนพูดถึงความเสี่ยงในแง่ที่ว่า ถ้ากระแส art toy มันซาลงไปล่ะ แต่ Pop Mart เขาก็เก่งอย่างหนึ่งนะ ตรงที่ขยันทำ collab ชุดใหม่ๆ ทั้งทำกับศิลปินหนังหรือว่าการ์ตูนที่มีฐานแฟนคลับอยู่แล้ว มีคอใหม่ๆ มารักษายอดขายได้อีก ซึ่งตรงนี้ก็น่าสนใจว่าพอไปถึงจุดหนึ่งมันก็อาจจะซบเซาลง หรือยิ่งทำก็ยิ่งปัง แล้วบริษัทก็โตไปอีกขั้นหนึ่งก็ได้ ลองเอาตรงนี้ไปวิเคราะห์กันต่อดูนะ แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่ายังไงกันบ้าง